เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์
อ่ะมาอีกหนึ่งผลกระทบกันบ้างคุณผู้ชมจากเมื่อวานนะครับประเด็นดังมากๆเลยนะครับสำหรับการเกิดไฟไหม้โรงงานแถวย่านกิ่งแก้ว
อ่ะ
ยี่สิบเอ็ดต้องบอกว่าเป็นโรงงานที่ผลิตเม็ดพลาสติกคุณผู้ชมแล้วก็มีคนบันเทิงของเรานะครับได้รับ
อือหือ ค่ะ
ความเดือดร้อนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีน้องณิชาน้องโตโน่น้องตูมตามนะครับลุ้นระทึกโรงงานกิ่งแก้วไฟไหม้คุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่ามันกินอาณาเขตเนี่ยประมาณห้ากิโล
โอ้โห เยอะมาก
ห้ากิโลด้วยกันคุณผู้ชมสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับจากกรณีเพลิงไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟมนะครับแล้วก็เม็ดพลาสติกขนาดใหญ่นะครับซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด จังหวัดสมุทรปราการนะครับทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีคนในวงการบันเทิงว่าจะเป็นน้องณิชาน้องโตโน่น้องตูมตามเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าณิชาเนี่ยตอนที่รู้ที่รู้ตัวเนี่ยได้ยินเสียงเสียงระเบิดมันดังขึ้น
ค่ะ อืม ตกใจเนาะ
ก็เลยตกใจตอนแรกเขานึกว่าฝนตก
อืม อ๋อนึกเสียงฟ้า
ใช่นึกเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องคุณผู้ชมแต่ที่ไหนได้คุณผู้ชมเป็นเสียงระเบิดนะครับ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าพอรู้ว่าเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นเนี่ยก็มีการแบบว่าอพยพ
เออรีบเพ่น
ต้องอ อพยพออกจากพื้นที่เพราะอะไรคุณผู้ชมเพราะว่าฝุ่นละอองหรือควันพิษที่มันตกค้างอยู่ในชั้นบรรยากาศเนี่ยมันมีผลต่อร่างกาย
อืม อืม โดยตรง
คืออาจจะมีผลระยะยาวคุณผู้ชมนะครับอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งก็ได
ใช่เพราะว่ามันเป็นสารก่อมะเร็งอะ
้ ถูกต้องดังนั้นนะครับเราดาราคนบันเทิงนะครับก็มีการอพยพออกจากพื้นที่ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากมีครอบครัวของคุณณิชาน้องโตโน่แล้วนะครับยังมีน้องตูมตามยุทธนาที่รัศมีของบ้านเนี่ยอยู่ในบริเวณเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นด้วยแต่งานนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกคนก็ปลอดภัยดี
เออ อืม ค่ะ
อพยพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็โพสต์ผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวนะครับของแต่ละคนคุณผู้ชม
โอ้โห
งานนี้เนี่ยคือ ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ย ฝุ่นควันดำมันเยอะจริงๆนะ
อย่างที่เล่าให้แม่ฟังอ่ะอ่ยู่ลาดพร้าวนะคุณผู้ชมโอ้โหเดินออกมาข้างนอกตึกอ่ะ
ใช อ๋อ
เนี่ยไอ้ขี้เถ้าอ่ะถ้าต่างจังหวัดเรียกขี้เถ้าเนาะไอ้ผงดำๆ เต็มแขนไปหมดเลย
คือใช้เวลาประมาณเกือบสิบแปดชั่วโมง
อ่ะในการดับ
แต่เหมือนตอนเช้ามาเนี่ยรู้สึกว่ามันก็จะมีปะทุขึ้นมา
ปะทุขึ้นมา อืม
เล็กๆน้อยๆประมาณ ห้า หก เจ็ด ครั้งแต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องควบคุมสถานการณ์ให้ได้คุณผู้ชมนะครับเพราะว่า
อ่า ยังไม่รุนแรง ค่ะ
ควันที่มัน ปะทุออกมาเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วย
อืม
แล้วก็สำหรับใครที่อยู่แถวนั้นว่าจะเป็นศิลปินดาราหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็ต้องอพยพออกจากพื้นที่
ค่ะ ใช่
ให้เหตุการณ์มันคลี่คลายสนิทก่อน
ค่ะ
บางคนเนี่ยคือเอาจริงๆนะบางคนเนี่ยเขาไม่รู้จะไปที่ไหนอ่ะ
อืม ใช่
เขาก็ต้องอยู่อยู่ในบ้านของตัวเองอ่ะ
แม่มันจะมีบางกลุ่มคนที่เขาแบบรักบ้านอะ
เออ ใช
ห่ว่งของห่วงอะไรเอาอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยต้องคอยดู
เนาะ แต่ตอนนี้อ่ะถ้าถ้าจำเป็นได้จริงๆถ้าถ้าหลบไปได้จริงๆอ่ะน่าจะให้หลบไปก่อน
อืม ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยเราเห็นพวกเอ่อตามที่พักที่เช่าอาคารต่างๆเขาก็มีมาเนาะให้แบบว่าไปเช่าอยู่ในราคาที่แบบเบาๆอ่ะอย่างบางที่แบบเคยเปิดห้องให้เช่าสองพันสามพันก็เปิดแบบสามร้อยเออใช่ให้ผู้อพยพ
เนาะมันเป็นอันตราย ครับ อืม อืม ใช่ช่วยคนไทยด้วยกันเนาะเนี่ยอย่างเหมือนอย่างบ้านของน้องโตโน่เนี่ยห่างแค่หกร้อยเมตรเองคุณผู้ชมสำหรับบริเวณดังกล่าวที่เกิดขึ้น
ค่ะ อุ้ย ใกล้มากไม่ถึงกิโลอ่ะโห
ใกล้มาก โอ้จากที่เราเห็นในคลิปในแบบโซเชียลคุณผู้ชมโอ้โหระเบิดแรงระเบิดเนี่ยมันกระจกบ้านเอ่ยประตูบ้านเอ่ยมันแตกกระจายเลยนะ
อื ม อืมเข้าใจเลยอ่ะ
นอกจากโตโน่ณิชาตูมตามแล้วก็ยังมีน้องน้ำตาลชลิตา
อ่าใช
เนาะที่ได้รับผลกระทบนะครับจากเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวแล้วกันนะครับ
่ ค่ะ อืม
ให้ผ่านพ้นเหตุการณ์เลวร้ายนี้ไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์